สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ว่าคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค แล้วไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือก่อนเลยครับแคนาดาเอาชนะด้านเอลซัลวาดอร์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยทางด้านแคนาดานั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ หก จากทางด้านของอาติบาฮัตซินสัน หลังจากนั้นครับแคนาดาหนีเป็น สองศูนย์ ครับในนาทีที่ สิบเอ็ด จากทางด้านของโจนาธานเดวิส หลังจากนั้นครับช่วงต้นครึ่งหลังนะครับแคนาดามาได้ประตูย้ำชัยชนะนะครับจากทางด้านของทาจอนบูแคนนันในนาทีที่ ห้าสิบเก้า จบเกมครับแคนาดาเอาชนะทางด้านเอลซัลวาดอร์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมานะครับปานามาเสมอกับเม็กซิโกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านปานามานั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับจากทางด้านของโรลันโดแบ็กเบิร์น หลังจากนั้นครับช่วงครึ่งหลังครับเม็กซิโกมาตีเสมอในนาทีที่ เจ็ดสิบหก จากทางด้านของเคซุสโคโรนา จบเกมครับทางด้านปานามาเสมอกับเม็กซิโกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมานะครับคอสตาริกาเสมอกับจาเมกาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านคอสตาริกานั้นได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วในนาทีที่ สาม จากทางด้านของยิมมี่มาริน หลังจากนั้นครับช่วงต้นครึ่งหลังครับจาเมกามาตีเสมอครับในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด จากทางด้านของชามานิโคสัน จบเกมครับคอสตาริกาเสมอกับจาเมกาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่สุดท้ายครับสำหรับฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับฮอนดูรัสพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โดยทางด้านฮอนดูรัสนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับจากทางด้านของบายันโมย่าหลังจากนั้นครับสหรัฐครับมาได้ สี่ ลูกรวดในช่วงครึ่งหลังเลยครับจากทางด้านของแอนโทนีโรบินสันในนาทีที่ สี่สิบแปด ริคาโดเปปี้ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แบนเดนแอนลอนสันครับในนาทีที่ แปดสิบหก และทางด้านของเซบาสเตียนเลกเกตครับในนาทีที่ เก้าสิบสาม จบเกมครับฮอนดูรัสพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นเม็กซิโกครับสามนัดมีเจ็ดแต้ม <coughs> ตามมาด้วยอันดับที่สองครับสามนัดมีห้าแต้มอันดับที่สามสหรัฐอเมริกาครับสามนัดมีห้าแต้มอันดับที่สี่ปานามาสามนัดมีห้าแต้มอันดับที่ห้าคอสตาริกาสามนัดมีสองแต้มอันดับที่หกฮอนดูรัสสามนัดมีสองแต้มอันดับที่เจ็ดเอลซัลวาดอร์ครับสอง สามนัดมีสองแต้มและอันดับที่แปดครับจาเมกาสามนัดมีหนึ่งแต้ม สำหรับโปรแกรมฟุตบอลนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับจะมีฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับสองคู่แรกนั้นจะเตะพร้อมกันนะครับเวลาตีห้าครึ่งปารากวัยจะพบกับเวเนซุเอลาและทางด้านอุรุกวัยจะพบกับเอกวาดอร์ครับ คู่หกโมงมีหนึ่งคู่ครับโคลัมเบียพบกับชิลีหกโมงครึ่งมีหนึ่งคู่ครับอาร์เจนตินาพบโบลิเวีย และคู่เจ็ดโมงครึ่งครับเป็นบราซิลพบกับเปรู <coughs> แล้วก็มีในส่วนของเจลีกหนึ่งคู่ครับเวลาห้าโมงเย็นนาโกย่าแกมปัสพบกับทางด้านของโตโกชิมะวอติส ในส่วนของเคลีกมีสองคู่ครับเตะเวลาห้าโมงครึ่งอูซานฮุนไดพบกับชุนบักมอเตอร์และทางด้านของโปฮังสตีลเลอร์จะพบกับแดกู เอฟ ซี ในส่วนของโปรแกรมซุปเปอร์ลีกาของเดนมาร์กก็มีสองคู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาห้าทุ่มครับมิดเทลแลนด์จะพบกับนอยรันครับและก็คู่ตีหนึ่งครับเป็นบอนบี้พบกับซินบอก ในส่วนของพรีเมียร์ลีกยูเครนมีเตะหนึ่งคู่ครับเวลาห้าทุ่มครึ่งโอเล็กซานเดียครับจะพบกับทางด้านของ นายโกเยตนะครับ <coughs> ถ้าผมอ่านผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับอินอินโกเลตนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของซีรีส์บีของอิตาลีหนึ่งคู่ครับเบลเวนโตจะพบกับเลเช่คู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง ในส่วนของลีกทูอังกฤษมีสองคู่ครับเตะพร้อมกันครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฮาโลเกตทาวจะพบกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้บาโลจะพบกับโคเชสเตอร์ในส่วนของโปรแกรมจูปิเล่โปรลีกของเบลเยียมมีเตะหนึ่งคู่ครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าขับบูธจะพบกับออสเทนเด ในส่วนของเซกุนดาลีกาของสเปนครับมีลงสนามหนึ่งคู่สปอร์ติ้งคีกอนจะพบกับเลกาเนสเวลาตีสอง ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมีหนึ่งคู่เบอร์มิงแฮมจะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเวลาตีสอง และในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสมีลงสนามหนึ่งคู่นะครับลอริยองจะพบกับลิวเวลาตีสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ